ค่ะไม่วันนี้นะคะเราก็จะมา,าทำไอศครีมกินกับขนมปังฮอกไกโด t ล้วลิงเทคแล้ววิชวันยวนไอวอนเดอร์ดักช็อกโกแัตจับจับบิ๊กฮอลสดิโอไอวอน t ์ทูฟนิ เล่นยูวอนดิสันยูวอนดิสันเหรอสิไม่เอายูอันนาเตอร์รสเต็มไปหมดไอ้ไม่เอา I want to I want to taste another one นี่เป็นดาร์กช็อกโกแลตไอศครีมรสดาร์กช็อกโกแลตอันนี้โอรีโอแล้วลีก็มายูนอตอฟินอันนาเตอร์หนอโอรีโอโอวยูอีโดอะไรดิอ่อใช่ เดลินยูเทคแอนัตเตอร์วัน no I mean เทคไอซ์กีมอันอื่นมาอันอืนเทีทเบอร์มาค่ะเราเพิ่ม,มีสามรถนะคะ like This one This one h a รูปคอ l โอ้ยคาราเมลบิสกิตคาราเมลบิสกิตนะคะ This one is อะไร i งานี่อย่างสามรสรสแรกอ้ยอันนี้เซฟอันนี้ตาแดงอะไรอีกด้วอืมคาเมลนท์ ไอเจติกช <laughs> mm ็อกโกแลตเ์สไ่ขออะไรช็อกโกแลตตช็อกโกแลตนะคะดารช็อกโกแลต อร่อยไหมเท้าเท้าเทเปอร์ทำฟิล Everyone try Okay ดูวิสไอศครีมนี่นะคะแล้วก็เพจต่อไป อันต่อไปเป็นเอ่อค,คุกกี็เคยคุกกี้แอนครีมมันอร่อยนะกินแบบไม่ต้องใส่ขนมปังก็อร่อยขนมปังขนมปังต้องเป็นฮอกไกโดนะคะทุกคนมันถึงจะอร่อยฮอกไกดโดอันนะ the นี้เนาะเดอะเบดอะเดอะเบดเน่์อืมเดอะเบดเนย์มาดูเดอะเบดฮอกไกโด

Eh, semua. Ni. You are my Caramel biscuit. Creamy biscuit, ani kawai. Tak ada เดี you, mm ๋ยวลิงไอรีวิวไอศครีมอยู่อืมเดีอยวเด็กเตะเเรอ็ดอไรช็อกโกแลต Ada like dark chocolate Aku Hmm Nanti you break chocolate ni Hmm like Hmm Hmm For me, ada like chocolate I think this one so oh, sweet This one off So so, So soft like a Cookie and Cream No more mẹ người à lòi mẹ người thái lan hm thái lan hôi hả lan lòi chưa thay chưa lẽ chưa rồi chưa lẽ chưa lẽ chưa chocolate, chưa lẽ chưa lẽ chưa lẽ chưa อันนี้มาแล้วพอมีอะไรช็อกโกแลตอันนี้ที่วันโซสวีนี่วันอ่ะโซโซซอฟๆแล้วกับคุกกี้แอนครีมโน้มอร์ bái bai, miếng, ngon, miếng lên nữa thay lên à. ừ, thay lên, Hối, thay lên rồi